หน้าหมอมีอะไรติดเหรอ
ไม่มีค่ะ
อ้าว ไม่มีแล้วยิ้มอะไรอ่ะ
ที่ยิ้มก็เพราะว่าชอบค่ะ
นี่คุณหมอกำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ
ก็กำลังสระผมอยู่ไงคะ
แต่ช่วงนี้อากาศมันหนาวนะ ทำไมถึงพาคนป่วยมาสระผมข้างนอกแบบนี้ล่ะครับ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย
โถพี่ฟอง ก็ผมเป็นห่วงพี่ฟองไง
ขอบใจนะที่เป็นห่วง แต่ฉันเป็นคนขอหมอกันให้พาฉันมาสระผมข้างนอกเองแหละ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง สงสัยอยากลองแบบ outdoor ใช่ไหม
นี่แกพูดบ้าอะไร
ฟอง หมอว่าเราเข้าไปสระผมกันข้างในบ้านดีกว่า
ทำไมล่ะคะ
หมอว่าอากาศตรงนี้มันไม่ค่อยดีแล้วอะ สงสัยน้ำในคลอง น่าจะเริ่มเน่าละ ฝากบอกคุณแม่คุณด้วยนะคะ ให้เรียกเทศบาลมาขุดลอกคูคลองซะบ้าง ไม่อย่างนั้นเนี่ยทั้งบ้านก็จะเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นเน่า มันไม่ดีกับคนป่วยอะค่ะ หมอขอตัวก่อนนะคะ
ปากดีนักนะมึง
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อืม ไม่เป็นไร ไว้เราหายดีเมื่อไหร่เนี่ย ค่อยมาสระผมให้หมอบ้างแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะ
มา รีบเช็ดผมก่อน เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก
ค่ะ
ผมบอกแล้วไงแม่ ว่าสองคนเนี่ย มันกำลังแอบคบกันอยู่
มันคงคิดละสิว่ายายหมอนั่นจะคุ้มกะลาหัวมันได้
แต่ยายหมอนั่นน่ะ ก็ไม่ธรรมดาเลยนะแม่
แกไปรู้อะไรมาหรอ
เป็นหมอพกปืนด้วยเหรอวะ
แปลกจริงๆ แม่ว่านะ มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลย
ใช่แม่ ขืนเรายังปล่อยให้ยายหมอเนี่ย อยู่กับพี่ฟองต่อไปนะ มีหวัง แผนที่เราจะฮุบสมบัติของพี่ฟองอะ จบแห่กันแน่เลย
แกไม่ต้องห่วงหรอก คนอย่างแม่เนี่ย ไม่มีทางพลาดท่าให้กับยายหมอนั่นหรอก
แสดงว่าแม่ มีแผนแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องกลัวนะ
ทำอะไรของเขาอยู่นะ ทำไมไม่รีบออกมาสักทีเนี่ย เฮ้ย นี่นิกหายไปไหน
ก็อยู่บนเตียงนั่นแหละ
นี่แกเป็นใครอะ แล้วแกเอาลูกฉันไปไว้ที่ไหน
หมอกัน ยีฟอง เอ๊ะ นี่คุณใส่ชุดอะไร คุณเป็นตำรวจงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นตำรวจ
ยายฟอง นี่มันอะไรกันอะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่หมอของตระกูลแกหรอกเหรอ
ก็ไม่ใช่นะสิคะ
นี่แกตั้งใจหลอกฉันอย่างนั้นเหรอ
จะคิดอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่เรื่องทั้งหมด มันเกิดขึ้นจากตัวของคุณเองค่ะ
แกหมายความว่าไง
ก็หมายความว่า วันนี้ลูกชายคุณกับคุณ ต้องไปอยู่ในคุกนะสิคะ
แกจะให้ตำรวจมาจับฉันกับน้องชายแกเข้าคุกงั้นเหรอฮะ
ใครทำกรรมอะไรไว้ ก็ต้องได้รับผลกรรมนั้นคืนก็ถูกต้องแล้วนี่คะ
แกพูดบ้าอะไรของแกฉันไม่เข้าใจ
คุณคงคิดว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น กับสิ่งชั่วๆที่คุณทำกับพ่อของฉันไว้น่ะสิ
นี่แกใส่ร้ายฉันงั้นเหรอ พ่อแกป่วยก็เลยตาย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน
คุณดูมั่นใจจังเลยนะคะ งั้น คุณลองดูนี่ก่อนดีไหมคะ
โถลูกฟอง แม่ก็แค่ไม่อยากให้พ่อของหนูอะต้องทรมานกับโรคที่เป็นอยู่ก็แค่นั้นเอง
พ่อไม่ได้เป็นโรคอะไร คุณต่างหาก ที่เป็นคนกุเรื่องทั้งหมดขึ้น
เหรอลูกแม่ก็คิดว่าพ่อเป็นมะเร็งซะอีก แสดงว่าโรงพยาบาลนั่นน่ะมันปลอมเอกสารขึ้นมาหลอกเราอย่างนั้นเหรอลูก
เลิกตอแหลสักทีเถอะค่ะ ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว และฉันก็เอาหลักฐานทั้งหมด ให้หมวดกัน เขาดูหมดแล้วด้วย ยังไงคุณกับลูกชายของคุณก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกค่ะ
แกจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ แกจำไม่ได้เหรอว่าแม่กับน้องของแกดูแลตอนแกป่วยแกจำไม่ได้เหรอ
คุณแน่ใจเหรอคะวันนั้นเรียกว่าการดูแล
นิก ช่วยแม่หน่อยสิ
ได้เลยครับคุณแม่ พี่ฟองครับ ลุกขึ้นมาทานยาหน่อยนะครับ
ขอบคุณนะ
โอ๊ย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 
ทำอะไรของแกเนี่ยฮะ
โหแม่ ไม่จะเป็นไรเลย เล็กๆน้อยๆเองนะ
นี่แกจะบ้าหรือไงฮะผู้หญิงมีตั้งเยอะแยะแกไม่เอา นี่ก็ไปเลือก อีฟองที่มีพ่อคนเดียวกับแกเนี่ยนะ
แล้วไงอะแม่ พ่อคนเดียวกัน แล้วทำอะไรกันไม่ได้หรอ
ไอ้เด็กเวร ฉันไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าแกดีแล้วเนี่ยฮะ แกนี่มันชั่วกว่าที่ฉันคิดไว้จริงๆเลย
ก็ผมมันลูกแม่ไง ลูกไก่ในกำมือ จะมาบีบตอนไหนก็ได้
นี่แกรู้เรื่องทั้งหมด มาตลอดเลยเหรอ
ค่ะ
ไอ้เด็กตื่นสิเว้ยไอ้ลูกเวรตื่น
โอ้ยโอ้ย แม่ แม่ช่วยผมด้วยครับคนพวกเนี้ยมันบอกมันจะจับผมติดคุกอ่ะ
ฉันจะไปช่วยแกได้ยังไงแกไม่เห็นเหรอฮะว่าฉันเองเอาตัวไม่รอดเลยเนี่ย
รู้ตัวแล้วก็ยกมือขึ้น แล้วก็เดินไปอยู่กับลูกชายของคุณซะจะได้จับไปพร้อมกันทีเดียวเลยไป เร็วๆ ไป มือมา อย่าตุกติก ลุก
โอ้ยโอ้ย
เจ็บด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
แม่ ผมไม่อยากติดคุกอ่ะแม่ทำอะไรสักอย่างสิ
แกจะให้ฉันทำยังไง ฉันบอกให้แกรีบออกมารีบออกมาแกก็ไม่ออกมา ว่าแต่บ้ากามอยู่นั่นแหละ
แม่ไม่ต้องมาโทษผมเลยนะ ก็แม่นั่นแหละ มัวแต่โลภอ่ะ
ฮะ
เนี่ยเห็นไหมเงินก็ไม่ได้ยังจะโดนจับติดคุกอีก
นี่แกว่าฉันเหรอฮะไอ้ลูกเวรแกนั่นแหละไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างเลย
เลิกเถียงกันสักทียังไงพวกคุณก็ต้องติดคุกกันอยู่ดีไป
แม่ แม่มันต้องมี
ฉันขอตัวพาผู้ต้องหาไปโรงพักก่อนนะคะ
ค่ะผู้หมวดขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ ไป
ผู้หมวดคะ ไว้มีโอกาสมาทานข้าวที่บ้านกันนะคะ
อืม ตอนนี้ฉันขอยังไม่รับปากก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ งั้นไม่เป็นไรค่ะ
ไป
โอ๊ย โอ๊ย ไปก็ได้เว้ยโอ๊ย ไปก็ได้เว้ย
เป็นไงบ้างคะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ แต่น่าจะอร่อยไม่เท่าคนทำ
หืมทำเป็นปากหวาน ที่วันก่อนชวนมาทานข้าวยังทำเป็นเล่นตัวอยู่เลย
ก็ตอนนั้นปฏิบัติหน้าที่อยู่นี่คะ แต่ตอนเนี้ย และต่อต่อไปอ่ะ จะมากินทุกวันเลย